โอเคเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันนะครับ อ่าลองเปิดชั้นให้ดูชั้นบนสุดว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีเป็นร้อยชิ้นนะครับอันนี้นะครับหนึ่งถาดนะครับโอเค ถาด นี้โอเคนี่ก็หลายสิบชิ้นอยู่นะครับแต่บังเอิญมี ตัวนี้แปลกมาตัวหนึ่งนะครับสีไม่เหมือนเขา ชุบเงากับชุบด้านนะครับไม่รู้มาได้ยังไงนะครับ ไอ้เจ้าถาดเครื่องมือพวกนี้เราซื้อแยกมานะครับตู้นี้ก็เป็นตู้เปล่าๆตอนซื้อมานะครับตู้เปล่าๆแล้วก็ไม่มีเครื่องมือนะครับ เราซื้อถาดเครื่องมือแยกมาแล้วก็ตอนนี้เรามาจัดโปรโมชั่นเอามารวมกันตู้นี้หมื่นกว่าบาทละแต่พอเราเอามารวมเนี่ยเราขายแค่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเองนะครับถือว่าถูกมากนะครับราคาถูกกว่าโรงงานเมืองจีนอีกนะครับ นะดูชั้นตรงนี้ โอเค โอเคนะครับสี่ชั้นนะครับเครื่องมือจะมีสี่ชั้นชั้นล่างอันนั้นไม่มีแล้ว นะครับเป็นสำรองแล้วก็ข้างล่างนั้นเป็นตู้ที่เปิดได้ไว้เก็บของอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับตู้นี้รับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลนะครับ อันนี้ก็เป็น โล่งๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวขาไอตัวล้อนะครับก็มีที่ล็อกนะฮะก็ด้านข้างก็จะมี สำหรับใส่ขอเกี่ยว ตรงนี้ โอเคนะครับมีตู้เดียวนะครับตู้พร้อมเครื่องมือตรงนี้นะครับเครื่องมือน่าจะประมาณสักสามร้อยชิ้นเดี๋ยวทีมงานนับอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ